สวัสดีครับวันนี้ก็มาทำคลิปกันนะครับ โอเค แต่แป๊บนึงครับเรากลับกันเล่น ก็มาแล้วครับ ก็กด เลยครับโอเค นี่ครับเรากลับกันมาเล่นแล้ว
เครื่องเรามันตื้อเอง
เราจะมาเล่นสีๆยาวๆนะครับวันนี้ อ้าวเพื่อนเราหายครับอ้าว
รอเดี๋ยวก็มา
เพื่อนเราหายนี่เราอยู่อันดับที่19นะครับขึ้นด้านบนหัว
ปักธงเพื่อให้เป็นกำลังใจเพื่อน
แล้วเราก็มีท่าปักธงครับนี่ ปักธงแคนนะครับ
ลุยเลย มานี่เร็ว อ๋อไม่ให้ตามมาอีก
ไปไหนอ่ะ <coughs> เดี๋ยวผมไปหาพี่ผมดีกว่า
นั่งตรงเหรอ
ก็มันอาจจะมีการแพ้ชนะอะไรแบบนี้
อย่าถือสานะ
โอ้มันไม่ตายว่ะทุกคน กะว่าจะงัดหัวสักหน่อยครับ หัวแตกสองครับหัวแตกสอง
มันดึงได้ โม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 เร็ว
เฮ้ยมันงัดหัวผมครับโอ้โห
แล้วก็ไปสนใจแต่ทางนู้นอยู่
แต่ผมงัดหัวแตกสองเลยครับมันชุบกันนะยาครับไอ้ยามันชุบกันแล้ว
แม่พูดไม่ได้ใช่ไหม ใช่สิโตนี่ ฉันไม่มีความ
มันโหดจังวะทุกคน เฮ้ยมันถือเคียวมาฟันเพื่อนครับ
หมายนี่ใช่สิ ฉันเป็นแค่ตังต่าง
ตายโอ้โห โดนเคียวฟันตาย
โหยนี่
แอ๊กแอ๊กโอ้โหดูมันแอ๊กครับดูมันแอ๊กยิงหัวโอ้โห
ปักธง ไม่กลัวครับไม่กลัว
โอ้โหนี่ท่านผู้ชม แล้วผมจะเอาคืนครับ นี่ผมจะเอาคืนแล้วผมมาเอาคืน เอาอะไรมายืนจ้องหน้าผมทำไมพี่ชาย
ผมจะเอาคืนทุกคน
เฮ้ยไม่ใช่ใครนี่
ผมจะเอาคืนครับอ้าวอ้าว
อ๋อเพื่อน
ติดเอง
เขาชื่อว่าอะไรนี่
เขาชื่อว่า
เด็ก
เด็กหญิงโบ
หญิง เด็กหญิงโบ
กับเจ้าดูใน
โอ้ยโอ้ย เปิดมาปุ๊บผมโดนยิงเลยโอ้โห
เจ็บ
เจ็บหนึ่งครับเจ็บหนึ่ง
เจ็บหนึ่งเลยเจ็บเลยแต่ว่าไม่มีมาร์คโมโคลืมใส่มา
อย่ามันยิงมันไม่ได้นะครับ
เพราะว่าไม่มีมาร์คโมโคใช่ไหม
เพื่อนผมตายครับโอ้โหทำไมฝ่ายแล้วมันเสียเปรียบวะท่านผู้ชม ผมว่าเราต้องหนีว่ะ ผมว่าสู้ไม่ไหวว่ะ นั่นไง อย่าเหลือผมคนเดียวแล้วกันนะผมกลัว โอ้โห ผมตายอ่ะโอ้โหเขายิงคมจังอ่ะ คมมากโอ้โห สู้เขาพี่ชาย สวยสวยพี่ชายสวย
ผู้ชายสวย
ไอ้ยาพี่ชาย ตายว่ะ
ผู้ชายสวย
เงียบเลย
โม่ในเมื่อตรงนี้ไม่สงบนะมึงไปหาที่สงบเดี๋ยวถ้าจะเล่นมึงอย่างนั้น
เออไม่ไป
เออต้องไปหาที่สงบสงบตรงนี้ไม่สงบหรอกในเมื่อแม่อยู่ตรงนี้
อ๋อเพราะว่ามันก็ได้เน็ตเหมือนกันเพื่อนแม่ง
แล้วผมจะถอดเสื้อมันร้อน
ว่าอยู่แม่งทำไมถึงมาดู
มาดูอะไร
มึงไม่ต้องมาอ้างอันไหนของแม่มึงจะเอาอันไหนเอาไปเลย แต่ของกูนั่นมา มึงเชิญอยู่มาเลยพออยู่ยันแม่มาเลย
ตอนนี้ก็น่าจะแพ้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเพื่อนเล่นแค่สไนครับ
เหลงโรยนะเพราะอยู่กันดู ไม่จะไม่มีจะเอาอะไรจาก
เพื่อนผมเล่นเหลือ8ครับ
ดูไว้นะ
ตายครับยังไงก็ไม่มีทางรอดครับเพื่อนผมอะนั่นไงว่า
เนี่ยมันยิงใต้วอลกันใหญ่เลยอะ
ไม่ยิงกันเก่งเหลือเกินครับ
ต้องใช้พี่โฟกันนะเพราะว่าโฟพี่เก่ง
ผมจะใช้เป็นทางฝั่งของสไนแล้วก็อะไรแบบนี้ครับ
สมมติตามพี่มานะเพราะสมมติคือคนเก่งอะพี่ว่าแล้วโมทำไมถึงเพื่อนเขามาดูพี่โมเขาออกจากเกม ไปบ้านใหม่แล้วเราทำคลิปอ่ะเราออก
สบาย
แต่
แต่ติดตรงที่น้องไม่มีโทรศัพท์
พี่ทำคลิปคนเดียวก็ได้
โอ้ยทำไมมันยิงผมเจ็บจังอ่ะ เฮ้ยนี่มันโปรไหมเนี่ยทำไมมันโปรยิงเจ็บหรือเปล่าเนี่ย เจ็บมาก โคตรเจ็บเลยอ่ะ
มันยิงยังไงของมันวะเนี่ย
เอาเพื่อนเอาโอ้เพื่อนเน็ตหลุดโอ้ท่านผู้ชม ไม่ไหวครับไม่ไหวก็ตานี้หน้าตาแพ้นะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่อีกตาหนึ่งครับยังไม่ได้เปิด
เปิด แล้วก็เปิดหน้าตัวเอง
ก็นี่เราแพ้นะครับเดี๋ยวตัดไปตอนที่เราเข้าเกมเลยครับแป๊บนึง ก็มาแล้วครับนี่ ตาที่สอง ตาแรกเราแพ้ไปอะเปิดมาไม่สวยเลยโอ้โหกะว่าแต่ชนะนะครับตาแรกว่าแพ้นะครับ ไม่หนุกเลยโอ้ แพ้ ก็เดี๋ยววันนี้อาจจะมีเงียบหน่อยนะ เพราะว่าตั้งใจไต่แรงอยู่
ดาวมาแล้วครับ
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ยา โอ้ไม่มีใครตามผมมาเลยโอ้สวยสวยสวย ใครอะใครยิงมันอะ พี่ชายเหรอ สวยสวยสวยมาชุบหน่อยมาชุบหน่อยน้องตาตายแล้วตาตายแล้ว วิ่งมาวิ่งมา สวย พี่หลังเข้าเฮ้ยหลังเข้าโอ้โหตายอ่ะ
ตัวนี้มันโอ้งเก่งกันจังอ่ะซูโม่ไม่น่าหงสลิงไปเลย
โอ้โห ตายอ่ะ
ไก่ เอ้ยสวย ยิงยิง
สู้มันสู้มัน
ยิง ยิงยิง
สวย
ยิงยิง
สวยงะหัวไม่ขึ้นเลยตายดูทรงละ อีกคนทำอะไรอ่ะ
อ้อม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 คนหนึ่งอ้อม
อ้อมอ้อมอ้อมสวยสวยสวย โอ้ยตายครับโอ้โหชนะว่ะเอาเคียวฟันครับ
โอ้ หัวแตก
ตึงครับ ตึงใช้ได้
ก็บอกว่าไม่มีปืนไอเวน สวยชนะครับ
ปืนเป็ดเอาผมตอนเล่นเป็นปืนเป็ดผมเซียนปืนเป็ดครับ
แปด
เราอยู่อันดับที่19นะครับของแคนตัวตึงครับ นี่แล้ว ดาวปักธงเราก็มีกันแล้วนะครับ อาจจะมีน้ำมูกหรืออะไรสักหน่อย อ้าวออกสิจะยืนขวางทำไมอ่ะ
คนมาคนมา
เฮ้ย ตายไปกัดงัดหลัง สวยสวยสวยชุบชุบชุบ
หัวเด็กสอง
อย่าผมตายครับ พร้อมยาพร้อมยา
ไม่ได้เก่งแค่นั้นน่ะ
ผมไม่ได้ เติมอะไรเยอะมากมายครับ
เราในมือดูได้น่าจะไม่ไหว
ไม่ได้เติมเยอะอะไรมากมาย เนี่ยชุกติผมก็เติมสูบรอบเดียวออกครับเติมครั้งแรกก็ ไอ้ยามันชุบทันโอ้ ท่านผู้ชม พี่ผม
หัวแตกหัวแตกคู่กลับมาชุบพี่กลับมาชุบพี่ ไม่ต้องสนไม่ต้องสนกลับมาชุบพี่ เร็วเร็วเร็ว มีเพื่อนดีกว่าไม่มีเพื่อน มันมาแล้ว สวยคณะ
แต่ครับ นึกว่าจะเข้ามาซ้ำพวกเราได้พวกเราโหดนะ
ออกผมโชว์เลย
นี่ ผม ส่วนใหญ่ที่ผมถนัดนะมันจะมีเป็นปืนเป็ดนะ
ผมไม่บอกแล้วกันนะว่าเราถนัดอะไร
กับ AK แล้วก็ ซองนี้ครับซองเห็นเขาเรียกกันว่าซองใหม่แต่ว่าเข้ามานานแหละ
ไม่ 7
แม็ก7นะครับผมถนัด เนี่ยแล้วก็ซองควงครับผมถนัด
ผมไม่บอกแล้วกันนะครับว่าผมชอบอะไร
แค่นี้อ้อยอีดีเสิร์ตด้วยครับลืม ก็เพิ่งกลับมาเล่น Free Fire ก็ 2-3 วัน 4-5 วันได้แล้ว ปกติเล่นแต่ Roblox ครับ สวยครับแตก
ตัวแตกแดงแป๊ด คมหัวมาก
เฮ้ย แตกครับหมดตี้
จบ เฮ้ยเกมไวมาก
นี่ปักธงแอคครับนี่
ปักธงด้วย
หัวปู
เกมไวยังอ่ะ
เกมไวมากครับเกมโคตรไวเลย มันไวอย่างนี้
ทำไมตานี้ชนะแบบใสๆวะ
ชนะแบบโคตรใสครับ นี่ก็ skin ice wall ผมมันก็เท่นะครับเท่ใช้ได้เลย ผมได้ skin ice wall ใหม่มา2 อันพี่ผมมี2 อันเหมือนกันเป็น ice wall เสือกับ ice wall อะไรนะ
แล้ววาลาวา
ใช่ครับ ice wall นั้นเขาบอกว่าเป็น ice wall ของ rare
มาเร็วมาเร็ว
แต่ผมไม่ได้นะดูผมเกลือเกินตอนนั้นตอนที่ผมมีอยู่ 1,000นะ
แต่ว่าได้เป่ามังกรมาแทนโคตรสวยเลย
ได้เป็นเป๋ามังกรมาแทนนะที่มันพ่นไฟมันเป็นของปืน
ไม่ทันไปหาโม่ไม่ทัน
ไม่ทันไรอ่ะ
จะขึ้นสะพานไปด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันเป็นเหรอโม่ หัวแรกหนึ่ง
สวย มันจะไปชุบกันแต่ว่าพี่กาคายใช่ไหม
ใช่เรียบร้อยแล้วก็โดนซ้ำเรียบร้อยแล้ว
ตัวอะไรตัวของน้องใช่ไหมสวย
ใครเย้ง ได้เก่งหรอกแค่นั้นอ่ะ สวยโม่ตรงนั้นนะโม่ตรงไหนวะตรงนั้นด้วย ตรงไหนวะตรงนั้นแหละ ก็ง่ายๆ
สวยครับชนะไปเป็นตานี้ตาที่2ชนะตาแรกก็เปิดมาอาจจะไม่สวยเยอะ
ตอนแรกเจอตึงจริง
นี่คือไดมอนด์2 ดาวครับ
<laughs> พี่โหดกว่า
ปกติตอนนั้นผมขึ้นแรงแดงครับเขาลดซีซั่นครับก็เลยเหลือ diamond 1 เอ้ย
แต่พี่ผม
diamond
ขยันเล่นครับพี่ผมขยัน
2ครับ เดี๋ยวผมเผลอไปเล่นรถมาครับ ก็เลยเพิ่งมาทำคลิปแล้วก็ไต่ขึ้นเลย
พี่ผมขยันเล่นสมมติบอกเลยพี่ผมขยันเล่นฮ่า
แต่โหมดแรงใหญ่นี่ผมขึ้นทั้ง2 ดาวเลยครับผมขยันเล่นโหมดแรงใหญ่เยอะเกินครับ
เหมือนกัน
ก็ไปยาวๆครับยาวๆเราตัดไปตอนเริ่มเกมเลยครับแค่นี้
ไปมั้ง
ก็มาแล้วครับนี่ก็ตา ที่3ครับ ดูกันว่าจะชนะไหม อาจจะไม่เปลี่ยนการแต่งตัวนะผมอยากแต่งตัวแบบนี้ ก็จีนี่ผมได้นานแล้วแหละครับ เติมไปครั้งแรกตอนนู้นตอนที่มีอยู่1,000 ดวงดีมากเลยครับผมสุ่มครั้งเดียวออกครับ
300 300 300
ดวงดีจัด เป็นชุดกจิสีเขียวครับเป็นของตำนานครับ
บอกเลยว่าเราไม่ได้เติมเก่งกว่าพี่เขามาก ไม่ น้องโม่ของพี่
ผมตายครับโอ้ กะว่าจะเล่นอย่างตั้งใจหน่อยครับตายซะงั้นสวยสวยสวยเพื่อนฆ่าแตกหนึ่งครับ
หัวแรกหนึ่ง
สวยสวยสวยแตกสองเลยครับ ซ้ำเลยครับซ้ำเลย ซ้ำครับซ้ำ ซ้ำซ้ำซ้ำก่อนที่เราไม่ได้ซ้ำอ่ะ สวยสวยเฮ้ยสวยเพื่อนฆ่าแตกสามครับ เฮ้ยเพื่อนโหดมาก โอ้ยหัวครับโอ้โหตึงจัดครับ นี่ไงชุดที่ผมบอกนะครับอย่าลืมไปนะครับถ้าเติมครั้งแรกอ่ะ คุณจะได้เลือกชุดเหมือนพี่ผมชุดนั่นแหละครับ นี่ชุดนี้ครับ ชุดที่เพื่อนใส่นี่ มันคือชุด ถ้าใครที่เติมมาไม่ต้องเสียเพชรเลยครับไม่ได้เสีย1 บาทเลยอะไรครับเขาให้ฟรีเลยครับ
จะเล่นตอนนี้ไปให้ตาสุดท้ายแล้วนะแบตพี่หมดแล้ว 10% ไม่เล่นแล้ว
เฮ้ยเพื่อนเติมท่ารถด้วยครับเฮ้ย ท่ารถในนี้นี่ท่า200ครับอันนี้มัน200ท่ารถครับ
ถ้ารถแว้นเหรอ
ท่ารถนี้ผมก็เติมแล้ว1,000แต่ว่าผม ไม่อยากจะซื้อมันเท่าไหร่ คือเพิ่งรู้นะครับว่ามันมีให้ซื้อครับก็เลยไม่ได้เติม
น่าตายอีกแล้ว
แต่ว่าไปเติม900นี้แทนครับ
ระวังระวังระวัง
จนหมด เพื่อน เฮ้ยไม่มีใครล้มนี่หว่าครับ
หลังยิงหลังยิง
นึกว่ามีใคร ไหนอะ
เต็มเลยนะหลังมี
อุ้ยล้มพร้อมกันนะยา เอื้อมโดนซ้ำไปซ้ำให้หน่อยครับไปซ้ำให้หน่อย ซ้ำให้หน่อยซ้ำให้หน่อย
โอ้โหโดนลุม2ตัวโอ้โหคิดดูจ้ะ
ไม่มีใครซ้ำให้เลยครับโอ้โหซ้ำให้หน่อยดี
ไม่ทันแล้ว
มันชุบกันแล้ว
จังหวะนี้เพื่อนเราตัวตึงครับ
คนนี้เนี่ยคนตัวตึงของพวกเรานะครับมาดูกันเขาจะชนะไหมเอ้าเขาล้ม
แล้ว
อุ้ยแต่สวยคนนี้ค่าแตกหนึ่งครับ
ชุบไม่ทัน
ไอ้ยาครับตายครับ
ไอ้นี่มันรู้เหลี่ยมอันนี้มันรู้
ปักธงคืนด้วยโอ้โห
ใครอะ
ปักธงแอคผมนะครับ ตานี้ก็ตึงสูสีพอๆกันเลยครับ ต่างฝ่ายก็ต่างไม่แพ้ไม่ยอมใครครับ นั่นนะอ๋อแล้วผมจะบอกนะครับว่าใครที่อยากเจอกับมังกรนะครับต้องไปเล่นโหมดทั่วไปนะครับไปเมือง3เมืองไปฆ่า
เดี๋ยวค่อยบอก
บอสซอมบี้นะครับนั่นแหละ โหมดทั่วไปนะ
โอ้ยยิงอีกแล้ว
ไอ้พวกนี้มันโหดนะ
สวย
ซ้ำไม่ทันครับโอ้โห ไอ้ยามันชุบกันครับโอ้เสียดายมาก โอ้ตายอะ
โอ้โหดัก ดักหมดทุกที่
มันโหดมากเลยครับไอ้ยามันชุบกันแบบทันตลอดเลย
โอ้โห
อ๋อมันเอา skill ชุบเพื่อนเร็วมา ได้นะมันซ้ำเพื่อนเรานะครับ เดี๋ยวมันเจอแน่ครับ มันจะซ้ำคืนครับ มันซ้ำ โอ้ นี่ไม่เอานะตานี่ผมไม่อยากแพ้เลยเสียดายแรงมาก ไม่ผมเอา M4 Max นี่ครับไปเล่นด่านซอมบี้ผมไปซื้อมาได้แค่10 วันครับ เป็น skin M4 ที่เขาบอกว่ามันดีนะครับ มันดีมากๆครับมันบวกหมดเลยครับ
อือหือ
บวกทุกอย่างมันเป็นของดีที่สุดแล้ว
อือหือเพื่อนเรา
เกือบตายครับ ดีนะไอวอลไว้พิบทันครับ
โอ้ยโม อ๋อ
โอ้เหลือผมคนเดียวครับไม่รอดครับงานนี้
เอาอะไรไปรอดล่ะ
4-1ครับไม่มีใครรอดหรอก มีแต่คนที่มันตึงๆทั้งนั้นที่รอด4-1ไปได้
โหเจ็บนะ
โอ้โอ้
อ่ะน้ำมันน้ำมันด้านบนด้วย
ไม่ได้ยิงมันไม่
<laughs>
ตายครับโอ้โหเอาแม็กจิตขึ้นมา ยายตรงนี้นี่มันซ้ำพวกเราโอ้
อืม
เสียดายว่ะครับแพ้
น่าจะแพ้ครับ
ทีมเราอาจจะเก่งไม่เพียงพอครับ เราต้องไปเก่งกว่านั้นอีก
เก่งไม่เพียงพอ
แพ้เลยครับโอ้ น่าเราแพ้นะตอนนี้ ฮัลลอดนี่ผมมาตบมือให้ตัวเองแล้วตบดังปักปักปักเลยครับ เนี่ยครับตบแบบนี้ ดังยัง
ดังครับ
ดังมากครับนี่ผมตบเป็นไหมครับ เราไม่มีคนไปทางนี้ดีกว่า เอาพอแล้วเราผมจะจริงจังมากขึ้นนะอาจจะไม่ได้พูดเยอะ ถ้าชนะแล้วเดี๋ยวผมค่อยพูดแล้วกัน
สวย
อาจจะไม่มีเสียงอะไรหน่อยนะครับเราผมจะเปิดเสียงเพลงแล้วกันนะ
โอเคหมด
ก็ชนะแล้วโอเค เราผมจะไม่พูดเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเสียงเพลงให้ยินแล้วกัน
อืม จริงครับ
อาจจะได้ยินเสียงผมยิง
เยี่ยมเลย พบศัตรูแล้ว
เหมือนเบคอนน่ารักเหมือนกันนะคะ อ๋อ บนไหนข้างหน้า
First blood.
อย่าไม่มีใครมาช่วยผมเลยครับอย่าโอ้คุณ นี่เพื่อนไม่เคยซ้อนเลยครับตายครับ อย่าครับโอ้
เอามา เอามา เอา
Double kill. Double kill.
ชนะครับมันตายวง
ไป ล้มหน้า เรายืนดักไว้
ชนะเฉย
ตีตื้นแล้วนะคะ
ของอยู่นี่พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว
ก็เอามาครับตอนสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราก็ตามมาเริ่มพูดกันแล้ว นี่เป็นไงครับผมบอกแล้วตีตื้นมา3-3นะครับไม่รู้ว่าตาสุดท้ายใครจะเป็น ชนะนะครับ ตัดสินครับ การตัดสินที่ยิ่งใหญ่ หลังเข้าครับหลังเข้า หลังเข้าครับเร็วเร็วตัวสุดท้ายแล้วครับ หลังเข้าหลังเข้าเร็ว วิ่งเลยวิ่งครับบวกเลยบวกเลย
เลือดน้อยอ่ะ ไป
สวยสวยสวยแอคมาเลยเพื่อน เฮ้ย เข้าหลังครับเข้าหลังนูนูยิงมา แพ้ ไหมเนี่ยไม่แพ้ไม่แพ้ครับลืมไป3-1มันขังตัวเองไว้ครับมันจะยอมตายครับมันจะยอมตายเพื่อชีวิตครับ โอเคแล้วพี่ผมปาระเบิดเข้าไปแล้วจังหวะนี้ตาย
ปักธง
ระเบิดชนะทุกอย่างครับ
เดี๋ยวจะขังตัวเองนะ
ขังตัวเองพี่ผมทำการ
แอคด้วยได้ที่หนึ่งก็เป็น MVP ด้วย
นี่ชนะครับ
ไม่ได้แล้วมั้ง
ก็เดี๋ยวถ้าเราเบื่อ4-4แล้วก็เราจะไปเล่น1-1กันนะครับ
ไปไปแล้วนะ เหลือ 8% ไปเล่นหนึ่งกันดีกว่าไหม
เนี่ยมา เนี่ยครับตอนสุดท้ายเราจะเล่นกันเราเล่นไปสักประมาณ
ตาเนี่ยครับ
4 ตา
ใช่เราเล่นตานี้มาตาท้าย
เราเล่นไปสักประมาณ4 ตาก็นี่อาจจะยาวพอสมควรนะครับ
ไปหาห้องหนึ่งกัน
ไปเราจะไปหาคนหนึ่งหนึ่งกันตัดไป ก็มาครับ ถ้าไม่ได้มาเล่นแบบหนึ่งหนึ่งหรอกครับนี่ก็เรามาเล่นแบบ
มาตัวกันครับมาตัว
มาอัดตัวครับเราเล่นแบบอัดตัวกันครับ ไม่อยากเล่นหรอกแบบไอ้วอจำกัดครับเล่น อยากเล่นแบบนี้มากกว่า ก็นี่อาจจะเป็นตาสุดท้ายแล้วเราก็จบตอนนี้ก็ ขอเพียงตัวลานะครับ โอ้โหมันมาครับมันมาครับเฮ้ย แพ้ยับเลยครับโอ้โหอะไรเนี่ย โอ้แพ้ครับ
อัดตัวเก่งเหลือเกินตัวผม
ผมน่าสู้ไม่ไหว โอ้โหพี่ผมครับผมหนึ่งหนึ่งกับพี่ผม โอ้โหมีหน้ามาแอคทับทงเลยนะครับเราเจอครับเราเจอเราเจอครับเราเขารู้นี่มีดีเซิร์ตด้วยครับนี่เป็นไงครับ
อัดตัวเลยครับทุกคน
ปืนถนัดครับ
อัดตัวครับ
ปืนถนัดคล่องแท้ ผมเป็นก็จีครับ ผมให้กำลังใจตัวเองด้วยการปักธงครับนี่ เฮ้ย เลือดเหลือ9ครับเลือดเหลือ9โอ้โหรอดรอดครับผมรอดผมรอด โอ้มาอัดตัวผมยับเลยโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ ช่วยด้วยช่วยเอือ ก็เดี๋ยวพอคนร้ายมันชนะไป3ตาก็เดี๋ยวผมขอกลับตัวลาเลยครับ
สี่ตา
เพราะมันน่าเบื่อเกินไปนะครับ เกลียดเล่น แพ้ยับแล้ว มันเล่นอัดตัวกันครับยังไงมันก็ต้องแพ้เพราะว่าทีมผมออกไปคนหนึ่งครับ
พี่ผมก็ออกไปคนหนึ่งแล้วครับ
เขาออกทำไมอ่ะ เอาแล้วเขา อุ้ย หลุดครับหลุดหลุด หลุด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  เอาตายครับโอ้โหทำไมมันโหดจังอ่ะ ทุกคนมันโหดมากโอ้โห มันเล่นอัดตัวยับเลยโอ้โหมันเล่นอัดตัวยับเลยโอ้ย สู้มันเกือตาย ก็กลับตัวลาเพียงแค่นี้ครับก็ ตานี้ผมเล่นให้มันชนะครับ บ๊ายบายครับ นี่ปักธงแอคก่อนลาบาย
แล้วก็ทำท่าสวัสดีครับด้วย